เป่ากรองก่อน ฮะ
ตั้งขาทัน แรงนะพี่
โอ้โห เหมือนจะจวดนะ ฟันนี่แหลมเฟี้ยวเลย
ฟันเล็กๆเนาะ
นั่นแหละ
ลอกนาจุยๆเลยแหละ
เออ น่าจะขุดดินแข็งเข้าดีนะรุ่นนี้ มึงนะครับ เท่าเท่าร้อยสีนั่นเนี่ย ไม่เล็กนะครับนี่
ผมไม่เล็กนะครับ
เนี่ยได้เปลี่ยนตั้งนานแล้วก็ออกงานนี่ก็จวดเลย เนี่ยดวนเก่าครับดวนเก่าเนี่ยอันนี้เท่านี้แล้วนะ ดูครับดู อันนี้จะสีฟันนะครับ เล็กเลยครับดวนนี้ไป ดวนนี้ใหญ่ครับ โอ้ จวดแน่นอนมักไฟ
ตั้งตั้งพัดยังไงให้มันเขียวจ้ะ
ไหน ตอนนั้นตั้งเกียร์อะไรใช่ไหม มันไม่หลุดใช่ไหม
นั่นแหละ ทำให้ขึ้น
ตั้งละมุมละมุมพอฮะ ให้มันโดดหน่อย หรือยังไง
ให้มันใส่เกียร์แล้วมันอยู่ เกียร์ชอบติด
มันเกี่ยวกับ ตัวเกียร์ด้วยแหละ ตั้งอันนี้เกียร์อีกนิดหนึ่ง
อ่า
เกียร์กลางชอบเตะนี่ สกีนี่มันเตะนี่ ผิดแล้ว ตอนนั้นมันหลุดเพราะเกียร์นี่มันใส่ไม่ไม่สุดเลย หมดละมั้ง
ครับยกเลย
นั่นแหละดึดเกียร์หน่อย เกียร์มันรวมเกินนะเวลาใส่แล้วอ่ะข้างบนมันสุดแล้วแต่ข้างล่างมันมันได้แค่นิดเดียวอ่ะ
เบอร์สี่เลย
แต่เวลาตั้งข้างล่างได้อีกแน่นอน
เอาแบบร้อยกองแบบดันแบบ ไปถึงสิบนาทีอ่ะ
โอ้ยถ้าเทดัน เนี่ย เพลงเดียวเฮ้ยดันแป๊บเดียวแล้วเนาะ
เดี๋ยวปัดยอด
ปาดยอดฟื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 ด
สามพัน
เสร็จแล้ว กินง่ายนะครับรถไถ แต่ถ้าเทหนึ่งรถดันหนึ่งรถนี่ตายนะฮะ ไม่ใช่ง่าย <laughs> ถ้าตีเป็นดินแปลงไปเลยครับ ร้อยรถสองร้อยรถนี้ ดันทีเดียวนี่ กินง่ายอยู่ครับ
อุดๆเลย
อุด เห็นเห็นแกดันแกเกียร์ก็ยังหลุดอยู่นะ
ใคร
แต่
พี่นั่นนะ
นั่นแหละ แต่ว่าตั้งข้างล่างนิดหนึ่งรึรึโจลินแต่ รึรึคลือนี่แต่บานเอ้ยเอ้ยแต่เวียดดัน
รถไถนี่ทนกว่าเลย
ทนนะพี่ว่าทนสุดยอดแล้วนะทีเนี้ย
อืม
เราใช้มา <laughs> นี่แล้วเนาะดันเนี่ยแหละไม่ไม่ใช่การงานไถด้วยนะมันมีแต่งานดันนะ มันบาปรุด ดูได้ป่านนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว รถมันเล็กด้วยไงมันไม่เหมาะกับงานดันด้วยเนาะ งานดันต้อง หกสิบขึ้นนะ หลุดไหมเนี่ยหลุดแล้ว หมุนเข้าอีกเลยนั่นแหละ ทีนี้มันใส่เกียร์แล้วมันเข้าสุด
เกียร์ถอยแล้วทีนี้
ฮะ
ลองดู
เนี่ย มันยังไม่สุดอีกนะเออเริ่มสุดแล้ว อีกนิดหนึ่งเริ่มถอยสุดแล้ว น็อตนี่มันถอยสุดยัง ถอยอีกนิดนึง นานๆไปก็หลวมนะถ้าไม่ตั้งนี่ก็ ใส่เกียร์ก็หลุดหลุด หลังจากนั้นก็สุดแล้ว ถือว่าโอเคแล้ว นั่นแหละ จวด
เอา
ช่างเคป ลอยแล้วแค่นี้ น่าจะไม่หลุดเลย
ลองดูสิ
นานๆมันหลวมเนาะ เนี่ย
จะไปข้างหน้าล่ะ
พอดี ลูกกลิ้งมันก็เริ่มรวมแล้วเนาะ ได้ได้ได้
ใส่พุ่งกี้คนเดียวอีกโอ้ หยับอีก
ไปช่างนะ
หน่วยเตรียมเธอไว้เลย ตำรวจต่าง เจ้าเลิงเจ้าเลิงละ ทำกันหมด
ก็ไม่ใช่ปิตะไปด้วยนี่
ตัดไปเมื่อวาน นาปรังสี่ร้อยไร่เนาะ
โอ้ลงเลย
พ่อไม่ให้ลงไม่อยาก
คิดถ้าทำได้ลูกค้านาปีก็ได้อีก ถ้าเราทำได้อะถ้าเราไม่ทำนี่แหละ มันเจ้ากันเลยก็เจ้ากันหมดเลย ถ้าอยากได้งานเราก็ต้องทำอีก
สุดเลย
นั่นแหละ
สี่ร้อยไร่พอจะลง
ไม่สมมติว่าร้อยได้มันก็พอแต่ลงแต่สมมตินะเราจะได้ลูกค้าต่อไปอีกอ่ะโอ้รถนี้เธอละออใช่ไหม เราก็ได้งานต่อไปอีก
ต้องจัดแล้วแหละ
ต้องคิดไปไกลๆหนู
แกว่าจะให้ไปทำงานแมคโครทำงาน
อืม
งานถ้ามันไม่มีเราก็ไป
ถ้ามีงานไมโครเราก็ทำไมโครถ้าไม่มีน่ะช่วงเป็นช่วงพอดีมั้ง
เพราะว่าช่วงนี้แมคโครก็ว่างไง ช่วยกัน
อืม
ได้ไง
ไม่คิดจวดก็ขับได้เด้อน่ะปรัง แกได้ลงไหมพอดีแล้วอ่ะ คือคือคือ
เอาโทรศัพท์ที่ใส่หรอวะ
นู่นอยู่บนโต๊ะนู่นแหละ นู่น
นั่นแหละเดี๋ยวไปเอากระเป๋ามา ตั้งแต่เอามาเนาะ
คือวะเนาะ เนี่ยใช่เมื่อกี้นี่ตั้งแต่นานแล้วก็ได้งานนะ ขุดทีนี้มั่งเลย
แล้วรถมันเร็วด้วย
รอแค่ลองฮะ
ตรงนี้
งานแรกที่ไหนเนาะ
ลอกนาลอกนา
เออ อาจจะได้เยอะเที่ยวอยู่ครับเมื่อกี้ใหญ่อย่างงี้
รถดำซ้ำหนอ
เนาะ รถดำต้องเบียเหยียบหน่อยนะ ถ้าขับยี่สิบนี่ตายเลย
ไม่ไหวนะ ช่างกินเลย
อืม เอากี่เที่ยวเนาะวันหนึ่ง อืม
คนละร้อย
ทอลาด้วยบ้ามาเลยเนาะ เข้าไหม
กว่ายิ่งยับเลย
มันเข้าแล้ว เข้าไหม มันสุดก่อนนี่ มันสุดก่อนนี่ หรือยังไง เกียร์ถอยมันไม่สุดเลยเนาะ ทำไมมันถอยไม่สุดอ่ะ ยังไง ไม่เหยียบเบรกเนาะแต่บาบรถ ไม่ได้นี่
ต้องตั้งนี่
โอ้ไปแล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราฝากไว้แค่นี้นะครับจะคลิปไปแล้วครับ